บทที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี่ชายและน้องสาว เมื่อคิงมูปรากฏตัวลูโอซุยมีสีที่แตกต่างกันมากเกินไปหลัวซุยเป็นสมาชิกของเทพเจ้าและปีศาจโดยกำเนิด เขาได้จัดการกับเทพเจ้าและปีศาจโดยกำเนิดส่วนใหญ่ เทพเจ้าและปีศาจอื่นๆไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเมื่อดินแดนเปิดในวันนี้มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายร้อยกลุ่มในโลก แต่ไม่มีเชื้อชาติใดที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับคิงมู แปลกจังฉันเป็นครั้งแรกที่คุณเห็นสิ่งมีชีวิตนี้ มันเป็นเผ่าพันธุ์ต่ำต้อยในเขาหรือเปล่า หลัวซุยกล่าวอย่างสงสัยด้วยเสียงปังดังดาบก็พุ่งออกมาและในพริบตาลูโอสูก็ตัดมือข้างหนึ่งของเขาออกทันใดนั้นลูโอสูก็กรีดร้องครั้งแล้วครั้งเล่าและเลือดของปีศาจก็กระเด็นออกไปหอกลงบนพื้นและภายในระยะทางหนึ่งแสนไมล์แม้แต่ดินหนาทึบก็ถูกกัดเซาะจนกลายเป็นหลุมขนาดยักษ์ จำไว้ฉันเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์และแม้แต่จิตวิญญาณของเผ่าพันธุ์นับร้อยไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานต่ำต้อยของคุณที่จะดูถูกได้คินมูพูดด้วยสีหน้าเย็นชา และเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ปรากฏตัวขึ้นหลัวซุยและฟีนิกซ์รุ่นเยาว์ต่างก็ประหลาดใจมากในความทรงจำของพวกเขาไม่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์ในโลกนี้แต่รูปลักษณ์และความแข็งแกร่งของคินมูไม่เหมือนการโกหกเมื่อเห็นเช่นนี้ฉินมู่ก็บีบจมูกอย่างช่วยไม่ได้ ฉันก็อยากจะมาเหมือนกันคินมูมาจากโลกภายนอกหงหวงที่ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ดำรงอยู่มานานแล้วแต่บัดนี้โลกอันกว้างใหญ่ที่เขาอาศัยอยู่สวรรค์และโลกกำลังเริ่มเปิดออกและไม่มีผู้ใดสร้างมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นยุคนี้ไม่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่ก่อนที่จะเกิดการโจรกรรมครั้งสุดท้ายอีกนับไม่ถ้วนยุคน้ำท่วมครั้งนั้นก็น่าจะมีเผ่าพันธุ์มนุษย์มาก่อนเพียงแต่ว่าโลกที่รกร้างว่างเปล่าถูกทำลายโดยภัยพิบัติครั้งใหญ่และพื้นที่รกร้างที่เกิดขึ้นทันทีนั้นก็เป็นพื้นที่รกร้างที่เกิดใหม่ เสี่ยวฮวงเอ๋อเผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉันมีคำกล่าวว่าการพบกันคือโชคชะตาในเมื่อดวงตาของคุณมองเห็นฉันดังนั้นฉันจะช่วยคุณครั้งหนึ่งฉินมู่พูดอย่างเรียบๆขอบคุณครับพี่หนุ่มหวงขอบคุณเธอด้วยความประหลาดใจแต่เธอมองไปที่หลัวซุยที่อยู่ข้างๆเธอโดยไม่รู้ตัวหลัวซุยอ้างว่าบรรพบุรุษปีศาจนั้นเป็นสัตว์ที่วุ่นวายและเป็นหนึ่งในเทพเจ้าและเทพเจ้าโดยกำเนิดพลังและความหวาดกลัวของเขาไม่ต้องสงสัยเลย คุณว่าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้เหรอพี่ใหญ่ไม่เคยเอาสัตว์เลื้อยคลานเข้าตาฉันเลยฉันโบกมือและฆ่าเขาน้ำเสียงของคิงมูสงบและน่ากลัวและดูเหมือนเขาจะพูดอะไรไม่สำคัญ หลัวซูซึ่งอยู่ตรงข้ามเขาจู่ๆก็โกรธจัดเขาอยู่ทั่วโลกในโลกที่รกร้างอันกว้างใหญ่เขาเต็มไปด้วยผู้คนที่มีใบหน้าและใบหน้า ในเวลานี้คิงมูหายใจออกเมื่อลมหายใจออกมามันก็เป็นเพียงร่องรอยแต่มันหนากว่าโลกที่ไร้ขอบเขตและลูโอลูโอที่ถูกกดทับก็หายใจไม่ออกร่างกายอันใหญ่โตของหลัวซุยตัวสั่นและตัวสั่นอย่างต่อเนื่องเขาดูหวาดกลัวจากนั้นจึงตระหนักว่าคิงมูแย่มาก จงไปหาพระเจ้าเพื่อความเมตตาจงไปหาพระเจ้าเพื่อความเมตตาหลัวซุยคำรามอย่างเหนื่อยล้าร้องขอความเมตตาอย่างไร้เหตุผล ฟีนิกซ์หนุ่มพูดทันทีพี่ใหญ่อย่าฆ่ามันเมื่อหัวเง่อฝึกฝนสำเร็จฉันจะฆ่าสัตว์ประหลาดลูโอซุยนี้ ฮ่าฮ่าทะเยอทะยานฉันชอบมันทันใดนั้นคินมูก็ยิ้มเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้นและหันไปมองลูโอซุยแล้วพูดว่าเร็วเข้าอย่าขวางทาง หลัวซุยเป็นเหมือนการนิรโทษกรรมให้กับคนทั้งตัวเขามองดูเขาอย่างขมขื่นและเร่งเร้ามานาให้กลายเป็นท้องฟ้าที่ส่องแสงและบินออกไปในระยะไกล คิงมูมองไปที่นกฟีนิกซ์ตัวน้อยสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยและดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกอะไรบางอย่างด้วยอารมณ์แม้ว่ายืนอยู่ตรงหน้าเขาคือห่วงไม่ใช่คนแต่ตัวละครของเธอมีความคล้ายคลึงกับลูกสาวของเธออย่างเย่ลิงยุนและการดูห่วงครั้นก็เหมือนกับการได้เห็นลูกสาวของเธอ เมื่อลูกสาวของเขาเย่หลิงยุนจากไปเขาได้เติบโตขึ้นเป็นจักรพรรดิหญิงรุ่นหนึ่งโดยมีพลังมากพอที่จะปราบปรามความสุดขั้วทั้งสี่ได้แต่พ่อคนไหนจะไม่กังวลว่าจะคิดถึงลูกสาวความแข็งแกร่งพอๆกับคินมูก็ไม่มีข้อยกเว้นเขาเฝ้าดูเย่หลิงยุนเติบโตขึ้นหลังจากหลายปีที่ผ่านมาสถานะของลูกสาวของเขาในหัวใจของเขาไม่สามารถทดแทนได้ ในตอนดึกฉินมู่มองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและพูดกับตัวเองว่าลูกสาวสบายดีไหมในที่สุดพ่อก็มาถึงโลกแห่งป่าเถื่อนแล้วแต่ไม่มีใครเรียกฉันว่าพ่อได้ หนุ่มหวงมองไปที่ขิ้นมูโดยไม่พูดอะไรมันเงียบไปหนึ่งคืนในวันที่สองรุ่งอรุณส่องแสงบนพื้นและน้ำค้างอันบางเบาให้ความรู้สึกสดชื่น พี่ใหญ่คุณเป็นพี่ชายของหัวเง่อได้ไหมในตระกูลนกของเราสัตว์ต่างๆมากมายจากเชื้อชาติต่างๆสามารถอยู่ร่วมกับพี่ชายและน้องชายของพวกเขาได้เธอพูดอย่างระมัดระวังเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวังแต่เธอเข้าใจว่าช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งของเธอและขิ้นมูนั้นใหญ่เกินไปเพราะกลัวว่าขิ้นมูจะปฏิเสธเธอ พี่ชายโอเคฉันอยู่ในโลกรกร้างฉันไม่มีญาติและไม่มีเหตุผลคุณและฉันถูกกำหนดไว้แล้วและฉันคิดว่าคุณเป็นน้องสาวกันขิ้นมูกล่าวหลังจากคิดถึงเรื่องนี้ เอาล่ะฉันมีพี่ชายมีพี่ชายรู้จักพี่ชายไหมแม่ของฉันเป็นเพียงลูกของฉันฉันได้รับการเคารพในฐานะนายน้อยจากคนในตระกูลหวงดวงดาวยึดดวงจันทร์แต่หัวเง่อเหงามากไม่มีใครเลยคนสนิทสามารถพูดคุยในใจได้เมื่อยังเด็กก็อิจฉานกเหล่านั้นที่มีพี่ชายหวนเจ้อพูดไม่หยุดเหมือนสาวใจกว้าง เมื่อฟังคำพูดของหัวเง่อฉินมู่ก็ไม่รู้สึกรำคาญแต่รู้สึกใจดีมากเขามาจากโลกแฟนตาซีสู่โลกป่าไม่รู้ว่าผ่านไปกี่พันล้านปีแล้วหัวใจของเขาถูกแช่แข็งและเงียบไปนานแล้วตอนนี้เขามีน้องสาวและรู้สึกถึงความรู้สึกที่หายไปนาน บทที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คำโกหกสีขาวเวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเป็นเวลา สามพัน ปีฉินมู่ยืนอยู่หน้ามหาสมุทรอันกว้างใหญ่ข้างๆเขามีเด็กสาวรูปร่างผอมเพรียวอายุ สิบหก ปียืนอยู่เด็กสาวคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหัวเง่อที่แปลงร่างได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากขิ้นมู หัวเง่อเป็นลูกสาวของหลอดหวงและมีสายเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุดของตระกูลหวงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนับพันปีแต่สำหรับสัตว์ในตำนานที่มีอายุยืนยาวมากพวกมันเป็นเพียงรัฐเล็กๆเท่านั้น ขิ้นมูมองไปที่แวงหยางตรงหน้าเขาแล้วพูดว่าแม้ว่าทะเลนี้จะไม่กว้างใหญ่เท่ากับทะเลจีนตะวันออกแต่น้ำที่อยู่ภายในนั้นยังเป็นน้ำหนักกล่าวกันว่าน้ำหนักหนึ่งหยดมีน้ำหนัก หนึ่งพัน ปอนด์ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับน้ำหนักก็เหมือนภูเขาและมีวิญญาณโดยกำเนิดพวกเราก็เหมือนทะเลน้ำหนักก็มีความกังวลเรื่องชีวิตเช่นกัน หัวเง่อฟังคำบรรยายของขิ้นมูและเธอก็มองไปที่ทะเลน้ำที่หนักหน่วงอย่างเคร่งขรึมหยดน้ำหนึ่งหยดมีน้ำหนักแมวหนึ่งตัวและสำหรับพวกมันเจ้าแมวก็แค่รอเวลาว่างจากนั้นก็สามารถยกแมวนับหมื่นตัวหรือแม้แต่แมวนับแสนตัวได้แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่หยดน้ำหรือแอ่งน้ำแต่เป็นทะเลที่กว้างกว่าแม่น้ำ คำถามว่ามหาสมุทรมีน้ำกี่หยดก็เหมือนกับว่าท้องฟ้ามีดาวกี่ดวงปัญหาประเภทนี้แทบจะแก้ไขไม่ได้และไม่สามารถแสดงออกมาเป็นปริมาณได้อย่างชัดเจนเลย ฉันเห็นแล้วเพราะน้ำหนักของทะเลน้ำหนักนั้นน่ากลัวเกินไปและหินที่ก้นทะเลก็ค่อยๆจมลงเมื่อมันหนักเกินไปเราก็เป็นดินแดนป่าที่ไม่สามารถทนได้ตลอดไปดวงตาของขิ้นมูดูเหมือนจะดูเหมือนคุณสามารถเจาะทุกสิ่งและมองเห็นทะเลน้ำหนักโดยตรงก้นทะเลที่ลึกลงไปกว่าหมื่นฟุต ทันใดนั้นหัวเง่อที่อยู่ข้างๆเขาก็เปลี่ยนดวงตาไปมากตาข้างหนึ่งเป็นสีดำและตาอีกข้างเป็นสีขาวบริสุทธิ์ดวงตาทั้งสองข้างมีสองสีที่แตกต่างกันด้วยความลึกลับอันลึกลับ พี่ครับผมเห็นแล้วจากทะเลถึงด้านล่างทะเลสูง สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ ฟุตแปดนาทีและผ่านไปหนึ่งนาทีระยะทางจากทะเลถึงด้านล่างเพิ่มขึ้นหนึ่งจุดสุดยอดมากดวงตาของหวงเอ้อจ้องมองตรงไปที่ทะเลแล้วพูดว่า คิงมูมีรอยยิ้มที่มองไม่เห็นเล็กน้อยเขาถอนหายใจมันคู่ควรกับต้นกำเนิดของดวงตาหยินและหยางแต่สามารถมองเห็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งได้ฉันกลัวว่าในโลกป่านอกเหนือจากดวงตาวันฟ้าเทียนลุนของฉันและดวงตาสวรรค์สูงสุดของหงจุนแล้วพวกเขายังเป็นดวงตาของหวงเอ้อที่ทรงพลังที่สุด หัวเง่อวิธีการของฟีนิกซ์ที่ลึกซึ้งทั้งเก้าสวรรค์ของคุณ หากได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมก็เป็นปีศาจชั้นหนึ่งวิธีการของฟีนิกซ์ที่ลึกซึ้งทั้งเก้าสวรรค์ของคุณนั้นเป็นวิธีการแห่งไฟที่บริสุทธิ์ หากคุณต้องการที่จะก้าวหน้าคุณจำเป็นต้องมีวัตถุแปลกปลอมเพื่อผลักคุณการรอน้ำเปล่าไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ มันขึ้นอยู่กับคุณที่จะเผาภูเขาและเผาทะเล น้ำอื่นไม่สามารถช่วยให้คุณปรับปรุงการเพาะปลูกของคุณได้ แต่ทะเลน้ำหนักที่อยู่ตรงหน้าคุณนั้น แตกต่างมันเป็นโอกาสของคุณแน่นอนมันก็เป็นความเสี่ยงใหญ่ของคุณด้วย คุณคิดอย่างชัดเจนว่าคุณต้องการลงทะเลน้ำหนักเพื่อฝึกซ้อมหรือไม่ ขิ้นมู อธิบายด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เป็นเวลา สามพัน ปีที่คิงมูดูเหมือนจะถือว่าหัวเง่อเป็นน้องสาวของเขาเองในโลกอันป่าเถื่อนนี้เขาไม่มีญาติและสำหรับคนอย่างเขาที่มีชีวิตอยู่มาหลายร้อยล้านปีแล้ว ความสัมพันธ์ทางสายเลือดนั้นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือการต้องมาพร้อมกับปีอันไม่มีที่สิ้นสุดและได้รับความรู้สึกที่จริงใจที่สุด ลูกสาวเย่ลิงยุนและน้องสาวหัวเง่อคือความรู้สึกจริงใจของเขา ใบหน้าที่ละเอียดอ่อนและสวยงามของหวนเจ้อเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีในไม่ช้าเธอก็แสดงสีหน้าหนักแน่นและพูดว่าพี่ชายคุณไม่ได้บอกว่าถ้าการฝึกความกลัวมือและเท้าไม่สามารถปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้ สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังของเราดูเหมือนจะมีอายุขัยไม่จำกัด แต่ก็มีสามช่วงชีวิตด้วยภัยพิบัติและความยากลำบากหกประการ การปล้นความประมาทคือความตายของดวงวิญญาณที่บินหนีไป พี่ชายอาณาจักรของคุณช่างน่าสะพรึงกลัว คุณควรจะอยู่ได้นานแต่การบ่มเพาะของหวงเอ้อนั้นไม่สูงนักมันทำไม่ได้อยู่ได้ไม่นานพี่สาวไม่กลัวตายแต่พี่สาวกลัวน้องสาวตายต่อมาพี่ชายอยู่คนเดียวไร้คนดูแลไร้คนดูแลพี่สาวจึงอยากมีอายุยืนยาวและสามารถอยู่กับเขาได้ตลอดไป หลังจากได้ยินคำพูดที่เหมือนหญิงสาวของหวนเจ้อหัวใจของคิงมูก็ถูกแช่แข็งเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี แม้ว่าเธอจะมีชีวิตอยู่มาหลายพันปีแล้ว แต่หัวเง่อก็เป็นเพียงเด็กสาวตัวน้อยในตระกูลฟีนิกซ์หญิงสาวเป็นคนเรียบง่ายและไม่มีแผนการมากนัก คำพูดของเธอล้วนมาจากใจ คุณอยู่กับฉันตลอดเลยเหรอ ฉินมู่กระซิบเขาแอบพูดว่าความแข็งแกร่งของฉันแข็งแกร่งแค่ไหนฉันไม่รู้จักตัวเองและฉันจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนก็ยากที่จะเข้าใจเช่นกัน แม้ว่าการปล้นอันมากมายมหาศาลจะเกิดขึ้นอีก ความมอดอยากก็จะถูกทำลายและถูกทำลาย และฉันก็จะไม่ตายไม่มีใครสามารถอยู่กับฉันได้ตลอดไป ฉันถึงวาระที่จะอยู่คนเดียว ในเวลานี้หัวใจของคิงมูรู้สึกเศร้าเล็กน้อยนับตั้งแต่เขาเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการเพื่อฝึกฝน เขาก็กลับไปสู่ยุคซิงเหอและกลายเป็นบรรพบุรุษรุ่นหนึ่ง หลังจากนั้นทรงประสบมาหลายครั้ง ตัดศีรษะฝังพระศพจักรพรรดิแล้วเสด็จมาน้ำท่วมเหนือฟ้าปี เขาช่างน่ากลัวแข็งแกร่งและน่าตกใจแต่เขาก็เป็นคนและจะเหงา คิงมูส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้ม หัวเง่อคุณเป็นทายาทของตระกูลหวงและเขามีพรสวรรค์ทางสายเลือดที่สูงมาก ตราบใดที่เขาทำงานหนักเขาก็มีพลังเท่ากับพี่ชายของเขาและสามารถมีอายุยืนยาวได้เช่นกัน จริงเหรอ พี่หวนเจ้อมองไปที่คิงมูอย่างตื่นเต้นด้วยใบหน้าเล็กๆบนใบหน้าของเธอและถามกลับทันที ย่อมเป็นความจริง คิงมูกล่าวด้วยรอยยิ้มนิรันดร์เขาทนไม่ไหวที่จะโจมตีหัวเง่อจะไม่มีใครเหมือนเขาตั้งแต่เกิดน้ำท่วมจนพินาศ แม้ว่าพรสวรรค์ของหัวเง่อจะสูงแต่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปถึงความสูงของเขา แต่เขาไม่ต้องการปราบปรามหัวเง่อเขาเพียงแต่โกหกอย่างดีเท่านั้น บทที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง น้ำและไฟเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ใบหน้าเล็กๆของหัวเง่อรู้สึกตื่นเต้นพร้อมกำหมัดเล็กๆราวกับว่ากำลังให้กำลังใจตัวเองคิงมูเดินสองสามก้าวแรกเขาค่อยๆยื่นนิ้วออกหันหน้าไปทางคิ้วของหวนเจ้อ ช่วงเวลาต่อมาข้อความที่หลั่งไหลหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของหัวเง่อโดยตรงหวนเจ้อมีข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมในใจของเธอ ข้อมูลนี้ไม่เพียงปรากฏออกมาจากอากาศเท่านั้น เธอยังไม่ได้แยกแยะมันแต่เธอรู้สึกถึงความเข้าใจที่สมบูรณ์ วิธีนี้เรียกว่าไดกี้อินิติเอชันและเป็นวิธีการถ่ายทอดวิธีการลึกลับแก่ผู้อื่นโดยตรง มันเป็นเพียงการเริ่มต้นอันศักดิ์สิทธิ์ธรรมดา ซึ่งต้องการให้ผู้คนตระหนักอย่างช้าๆคิงมูมีพลังเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยมและปรับปรุงวิธีการนี้เพื่อให้หัวเง่อสามารถเข้าใจได้โดยตรง วิธีนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำและไฟอย่างรุนแรง หลังจากที่คุณเข้าสู่ทะเลน้ำหนักแล้วคุณจะนำน้ำหนักเข้าสู่ร่างกายแล้วระเบิดก๊าซไฟในร่างกายจนหมด จากนั้นไฟและน้ำมาบรรจบกันและช่วยให้คุณทะลวงผ่านอาณาจักรด้วยความช่วยเหลือจากพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง หลีกความเสี่ยงนั้นมากเกินไป ฉินมู่ไม่สามารถซ่อนน้ำเสียงที่เป็นกังวลในคำพูดของเขาได้ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเมื่อผางกูเปิดฟ้าและหงฮวงได้ถือกำเนิดขึ้นในโลก ความแข็งแกร่งของเขาก็ลดลงมากเกินไป ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาหัวเง่อตกอยู่ในอันตรายหลังจากเข้าสู่ทะเลน้ำหนัก และเขาไม่สามารถปกป้องเธอได้อย่างมั่นใจ สิบเปอร์เซ็นต์ อาณาจักรของเขายังคงอยู่แต่ไม่มีการเพาะปลูก เขาเข้าใจว่านี่คือการปราบปรามกฎแห่งสวรรค์และโลก ยกเว้นว่าเขาฝ่าฝืนกฎแห่งสวรรค์และโลก ไม่เช่นนั้นความแข็งแกร่งของเขาจะกลับไปสู่จุดสูงสุดได้ยาก ในความเป็นจริงการต่อสู้กับอาการบาดเจ็บและทำลายกฎของโลกด้วยอาณาจักรของเขาไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ว่าน้ำท่วมใหญ่จะถูกทำลายอีกครั้งซึ่งเขาไม่อยากเห็น ทุกวันนี้สัตว์ทั้งหลายล้วนเป็นปีศาจศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงเทพเจ้าและปีศาจที่วุ่นวาย เทพเจ้าโดยกำเนิดและได้มาซึ่งเทพเจ้าและปีศาจเทพเจ้าแห่งความโกลาหลและเทพเกิดจากความโกลาหลเช่นปังกุ ลูโอซุยและอื่นๆโดยกำเนิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเป็นปีศาจ แต่เทพเจ้าและเทพเจ้านั้นเป็นเทพเจ้าและปีศาจที่ถูกตั้งถิ่นฐานตามเวลาและฝึกฝนด้วยตัวมันเอง ในหมู่พวกเขา Chaos Divine Demon เป็นผู้สูงศักดิ์ที่สุดรองลงมาคือปีศาจที่มีมาแต่กำเนิดและปีศาจศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มานั้นต่ำที่สุด อย่างไรก็ตามตามขอบเขตและความแข็งแกร่งของเทพเจ้าและปีศาจ เทพและปีศาจแบ่งออกเป็นสี่ระดับ เทพชั้นหนึ่งนั้นแข็งแกร่งที่สุด และเทพชั้นที่สี่นั้นอ่อนแอที่สุด ทุกวันนี้ภายใต้การแนะนำของคิงมูหัวเงอก็เป็นคลาสที่สองและเป็นปีศาจแล้ว ก้าวไปอีกขั้นมันเป็นระดับ First Class และปีศาจ และได้กลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตชั้นนำในยุคหงหวงนี้ พี่ชายคุณทำเพื่อหัวเงอมากมายโลกนี้ไม่มีอะไรอันตรายแค่นั่งเฉยๆและสนุกกับมันเพื่อที่จะฝ่าฟันไปสู่การเป็นปีศาจระดับ First Class หัวเงอยินดีที่จะเสี่ยง หัวเงอมีใบหน้าเล็กๆบนใบหน้าของเธออย่างจริงจัง หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับหัวเงอแล้วเธอก็กระโดดลงไปเพียงลำพังกระพือปีกและเธอก็เข้าสู่ทะเลน้ำหนัก ทันทีที่เธอเข้าสู่ทะเลน้ำหนักหัวเงอก็ยังคงล้มลงไม่ใช่ว่าเธออ่อนแอเกินไปแต่น้ำหนักนั้นแย่มากและน่ากลัว หยดหนึ่งมีน้ำหนักมากและเป็นการยากที่จะจินตนาการว่ามหาสมุทรจะหนักแค่ไหน ในช่วงเวลาต่อมาหวนเจ้อไม่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์แต่เปลี่ยนกลับเป็นร่างร่างกายของเธอเป็นนกฟีนิกซ์ตัวใหญ่อยู่เสมอ หลังจากที่แปลงร่างเป็นออนโตโลจีแล้วพลังของเธอก็พุ่งเข้ามาอย่างมาก หัวเงอพยายามอย่างหนักเพื่อต้านทานแรงกดดันของน้ำหนัก แต่เธอก็ยังเลื่อนช้าๆ เธอเป็นเหมือนมนุษย์ที่กำลังจมน้ำ หวาดกลัวอย่างมากและทำอะไรไม่ถูก เสียงของคิงมูปรากฏในใจของหัวเง่อในเวลานี้ และทิ้งความคิดเบ็ดเตล็ดลืมตัวเองให้หมดและพยายามที่จะฝ่าฟันไปตามวิธีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงของน้ำและไฟทันที ตราบใดที่คุณทะลุผ่านความแข็งแกร่ง จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่รู้ว่ากี่ครั้งก็ว่ายน้ำขึ้นไปได้ ฉันไม่รู้ว่าทำไมหวนเจ้อฟังคำพูดของคิงมูและใจของเธอก็สงบลงอย่างมากและความกลัวของเธอก็สลายไปในทันที และไม่มีทางอื่นที่จะช่วยเธอได้ ทุกครั้งที่เธอได้ยินเสียงของคิงมูเธอก็รู้สึกถึงความปลอดภัยที่อธิบายไม่ได้ เธอตั้งสติและดำเนินตามวิธีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงของน้ำและไฟ ทันใดนั้นกระแสน้ำอันหนักหน่วงก็ถูกเธอดูดซับเข้าสู่ร่างกายของฟีนิกซ์ น้ำหนักนั้นไร้สาระเราคือเธอเป็นร่างของสัตว์ร้ายและยังมีน้ำตาแห่งความเจ็บปวดอีกด้วย กล้ามเนื้อและกล้ามเนื้อในฟีนิกซ์ของเธอดูเหมือนจะระเบิด เพลิงฟีนิกซ์ออกมา หวนเจ้อตะคอกและลุกเป็นไฟทันทีทั่วร่างกายของเธอ เมื่อไฟวิเศษของเธอออกมาเธอสามารถต้มทะเลมหาสมุทรได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งในสี่ของชั่วโมง น้ำหนักไม่ใช่น้ำในหนังสือโบราณที่บรรยายถึงชงชุยมีคำอธิบายเกี่ยวกับตรรกะของใบเมเฟอีมาก่อนหวงเอ้อเธอไม่ได้จริงจังกับมันแต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกนี้เป็นจริงมาก สลับวันและคืนเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าฉินมู่นั่งขัดสมาธิบนชายหาดริมทะเลเหมือนกับรูปปั้นหินที่เหมือนจริงเขากระพริบตาโดยไม่กระพริบตาไม่มีการเคลื่อนไหวแค่มองทะเลด้วยตาข้างเดียว สิ่งเดียวที่ทำให้คนอื่นรู้ว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตคือดวงตาที่แวววาวของเขาดวงตาของเขาเป็นดวงตาวิเศษพิเศษในโลกแฟนตาซีและยุคกาแล็กซี่ของเขา ดวงตาศักดิ์สิทธิ์นี้เรียกว่าตาว่านฟ้าเทียนหลุนในเวลานั้นฉินมู่รวบรวมดวงตาเวทมนต์หนึ่งหมื่นชนิดมารวมกันและเหวี่ยงดวงตาของเขาเข้าไปในวงล้อสวรรค์สองดวงอาจกล่าวได้ว่าดวงตาของเขาถูกหล่อขึ้นโดยใช้เทคนิครูม่านตาระดับบนสุดกว่าหนึ่งหมื่นชนิดโดยดึงแก่นแท้และกำจัดขี้เถ้าออก ดวงตากงล้อสวรรค์ที่มีอำนาจทุกอย่างของเขาซึ่งมองเห็นพลังของเอ็กโอนเหมียวยังคงอยู่เหนือดวงตาของนักเต๋าสวรรค์สูงสุดหงจุนและหัวเง่อ ซึ่งเป็นหยินและหยางดั้งเดิมเธอต้องเป็นคนดีพี่สาวถ้าเธอประสบอุบัติเหตุฉันจะต่อสู้เพื่ออาการบาดเจ็บสาหัสทำลายกฎเกณฑ์บางอย่างของโลกและฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเธอในช่วงเวลาสั้นๆแต่ยังเพื่อช่วยเธอด้วยประโยคมีเสียงคำรามน้ำนิ่งและเสียงคำรามคล้ายสึนามิชั้นน้ำทะเลพลุ่งพล่านและพลุ่งพล่านและพลังมหาศาลก็ระเบิดออกมา บทที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ภารกิจของหวนเจ้อมันอยู่ใต้ผืนน้ำสีฟ้าครามร่างสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเงาเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและกระทบกับน้ำต่อไปเพียงแต่เงาเริ่มช้าลงและยากขึ้นเท่านั้น เป็นเวลานานเงามืดกระโดดขึ้นมาจากน้ำสีแดงเพลิงเรียกว่าท้องฟ้าและดวงอาทิตย์นกฟีนิกซ์ขนาดมหึมาที่ปกคลุมทั้งสี่ด้านปรากฏขึ้นเหนือทะเลน้ำหนักหวงหายใจเข้าลึกๆและทวีตด้วยความยินดีไม่ใช่เรื่องยากที่จะได้ยินโชคลาภที่เหลือของชีวิตหลังจากการปล้น ไม่นานเธอก็กลายเป็นมนุษย์สาวผู้หญิงคนนี้คือหัวเง่อโดยธรรมชาติเธอได้กลายร่างเป็นมนุษย์ตั้งแต่เธอเรียนรู้ที่จะแปลงร่างนี่ไม่ใช่วิธีที่เธอชอบมนุษย์ในใจแต่เป็นเพียงในเวลานี้ที่เธอมีภาพลวงตาว่ามีความคล้ายคลึงกับขิ้นมู เดี๋ยวก่อนปีศาจในที่สุดเด็กหญิงตัวเล็กๆในเวลานั้นก็กลายเป็นตัวตนสูงสุดของหงฮวงขิ้นมูพูดด้วยรอยยิ้มด้วยอารมณ์ พี่ชายถ้าหัวเง่อไม่มีการสอนของคุณฉันกลัวว่าจะไม่มีแม้แต่ชั้นสองและปีศาจในเวลานี้ตอนนี้ฉันเป็นชั้นหนึ่งและเป็นปีศาจแต่ฉันยังไม่เห็นความจริงของพี่ชายของฉันความแข็งแกร่ง น้ำเสียงของหัวเง่อเป็นไปตามน้ำเสียงของเธอความชื่นชมเจ็ดแต้มและความประหลาดใจสามแต้ม สาวน้อยหากไม่มีการสะสมหลายปีไม่มีที่สิ้นสุดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงระดับของฉันตอนนี้คุณก็เป็นปีศาจชั้นหนึ่งแล้วบางสิ่งควรบอกคุณฉินมู่กล่าวอย่างใจเย็น การแสดงออกของหวนเจ้อมีเกียรติเธอเข้าใจว่ายิ่งการแสดงออกของขิ้นมูสงบลงเท่าไรสถานการณ์ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นสำหรับขิ้นมูความสงบหมายถึงความจริงจังและมีบางสิ่งที่สามารถทำให้เขาจริงจังได้ในโลกนี้ ขิ้นมูพูดต่อไปว่าลูโอ เอ ไอ พาคุณไปในเวลานั้นอันที่จริงมันเป็นการสมรู้ร่วมคิดหงฮวงในวันนี้เป็นที่ที่สัตว์ร้ายสามตัวครองโลกและครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ของหงฮวง เมื่อได้ยินสิ่งนี้หวนเจ้อก็พยักหน้าเล็กน้อยเนื่องจากปังกูกลายเป็นดินแดนรกร้างหลังจากที่โลกถูกสร้างขึ้นบรรพบุรุษทั้งสามของมังกรบรรพบุรุษได้แก่หยวนเฟงกิลินและกิลินก็ครอบงำสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วน ซูหลงสั่งการสิ่งมีชีวิตที่หุ้มเกราะเกล็ดควบคุมมหาสมุทรหยวนเฟิงสั่งการนกสั่งการท้องฟ้าและกิเลนสั่งการสัตว์ร้ายและควบคุมโลกซูลองหยวนเฟงชิกิลินและสัตว์ในตำนานที่วุ่นวายทั้งสามของพวกเขานั้นเป็นปีศาจระดับ First Class และพวกเขาสามารถใช้ความแข็งแกร่งเสมือนนักบุญได้ในพื้นที่ที่เหมาะสม พวกเขาทั้งสามมีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่และไม่พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ พวกเขาทั้งหมดต้องการควบคุมโลกทั้งใบ เป็นเวลานานแล้วที่เผ่ามังกรฟีนิกซ์และคิรินล้วนมีสามขาและการเสียดสีเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ก็ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ หลัวซุยก็เป็นหนึ่งในเทพเจ้าและปีศาจที่วุ่นวาย เขาได้รับบาดเจ็บจากปังกูและสูญเสียกำลังอย่างมาก พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา แต่เขามีความทะเยอทะยานมากในเวลานั้นเขาได้พาหวนเจ้อเจ้าหญิงตัวน้อยของตระกูลฟีนิกซ์ไปเพื่อกระตุ้นให้เกิดสงครามของทั้งสามตระกูล เมื่อลูโอซุยจากไปในปีนั้นคิงมูดูเหมือนจะเป็นอิสระกับหัวเง่อและสอนให้เธอฝึกฝนการสมคบคิดของหลัวซุยยังคงดำเนินต่อไป เมื่อ สามพัน ปีก่อนเขาก่อแผนสมรู้ร่วมคิดระหว่างมังกรกับกิเลนและบันทึกข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าหญิงน้อยแห่งฟีนิกซ์ จากนั้นเขาก็วางแผนแผนการสมคบคิดหลายครั้ง ในที่สุดเมื่อ สองพันแปดร้อย ปีก่อนเผ่ามังกรฟีนิกซ์และไคลินได้เปิดฉากการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัว ทั้งสามเผ่าควบคุมนกสัตว์ร้ายและสัตว์น้ำขนาดเกล็ดและสงครามของพวกเขาเป็นตัวแทนของสงครามของชนเผ่านับร้อย สงครามต่อสู้และกวาดล้างเกือบครึ่งหนึ่งของทวีปอันกว้างใหญ่ การต่อสู้ของสามเผ่ายังไม่หยุด และตอนนี้ก็ผ่านมา สองพันแปดร้อย ปีแล้วแต่สงครามยังไม่จบ คิงมูซ่อนหวนเจ้อเพราะความแข็งแกร่งของเธอต่ำเกินไป ในสงครามครั้งนี้เธอไม่มีบทบาทเลยหัวเง่อมีอัตลักษณ์อันสูงส่งเมื่อเธอปรากฏตัวในสนามรบมังกรและกิเลนจะไม่ปล่อยเธอไป หลังจากอธิบายสั้นๆหัวเง่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าพี่ชายฉันอยากกลับบ้าน สามพัน ปีก่อนฉันคิดถึงแม่มากและสงครามครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นเนื่องจากการหายตัวไปของฉัน ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วความเข้าใจผิดดังนั้นกำจัดทั้งสามเผ่าสามารถจับมือกันและสร้างสันติภาพได้หัวเง่อไม่ต้องการที่จะดูเผ่าของเขาเองและเขาจะตายไปทีละคน สาวงี่เง่าเธอไร้เดียงสาเกินไปที่ดีที่สุดเธอเป็นเพียงชนวนสงคราม แต่ไม่ใช่แก่นแท้ของสงครามหากไม่มีดินปืนฟิวก็จะไม่และไม่ระเบิดสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะสงครามชนเผ่าเป็นบรรพบุรุษ ความทะเยอทะยานของลองหยวนเฟงและ เอส เอช ไอ กิลินล้วนมีความทะเยอทะยานและพวกเขาล้วนต้องการปกครองผู้คนนับร้อยและควบคุมโลกที่รกร้างว่างเปล่า และตอนนี้สงครามได้ต่อสู้เพื่อ สองพันแปดร้อย ปีและสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักบางชนิดก็ตายไป ความเกลียดชังของทั้งสามชนชาติก็เหมือนกับเงินออม มันถึงจุดสุดยอดไม่มีใครยอมแพ้สงครามเพราะคุณณจุดนี้ ฉินมู่ส่ายหัว คำพูดเหล่านี้ล้มล้างความรู้ความเข้าใจของหวนเจ้อหัวเง่อยืนตะลึงและจ้องมองไปที่จุดนั้น เธอหายใจเข้ายาวๆแล้วพูดว่า บางทีฉันอาจจะไม่สามารถระงับสงครามได้ แต่ฉันเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยแห่งตระกูลฟีนิกซ์ ฉันมีสถานะที่สูงส่งและเป็นผู้นำของตระกูลฟีนิกซ์ในอนาคต ฉันมีความรับผิดชอบและภารกิจของตนเองเมื่อเกิดมา เข้าใจสูงส่งภายใต้สถานะและรูปลักษณ์ที่สดใส ภาระหนักคือภารกิจเมื่อยังเด็กก็อยากหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ ตอนนี้โตขึ้นทุกคนก็ต้องชะลอความรับผิดชอบและภารกิจยังเป็นเครื่องนำทางแห่งโชคชะตา ฉันไม่สามารถต้านทานได้ผู้นำในอนาคตของตระกูลหลบหนีและทำให้คนเสียชีวิตนับพันคน แม้ว่าฉันจะปลอดภัยฉันก็ไม่สามารถเผชิญหน้ากับหัวใจของฉันได้ หลังจากพูดจบคิงมูก็ยิ้มเขายิ้มอย่างเปิดเผยและพูดว่าพี่สาวหัวเง่อคุณส่องแสงในดวงตาของฉันตอนนี้คุณมีเสน่ห์ที่สุดการหลบหนีเป็นเพียงการแสดงออกที่ขี้ขลาดคุณอย่ากลัวเลยสงครามชนเผ่านั้นอันตรายแต่คุณฉันคือน้องสาวของคิงมูกับฉันที่นี่ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ในวันนี้ บทที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ เข้าสู่สนามรบครั้งแรก หวนเจ้อส่งเสียงครวญครางเบาๆเธอมักจะมีความรู้สึกปลอดภัยอย่างอธิบายไม่ได้เมื่ออยู่ต่อหน้าชายคนนี้หลอดฟีนิกซ์ผู้เป็นแม่หรือแม้แต่ผู้นำฟีนิกซ์หยวนเฟิงไม่เคยมอบความรู้สึกปลอดภัยนี้ให้เธอเลย ที่ซ่อนอยู่ คิงมูกระซิบเขาหายตัวไปอย่างกระทันหันหัวเง่อมองไปรอบๆเธอด้วยดวงตาหยินและหยางดั้งเดิมของเธอแต่เธอก็ยังไม่มีร่างครึ่งหนึ่ง พี่ชายคุณอยู่ที่ไหนหัวเง่อทำอะไรไม่ถูกในทันทีและหันหลังกลับไม่หยุดมองไปรอบๆเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์มองหาร่องรอยของคิงมู หัวเง่ออายุยังไม่ถึง สี่พัน ปีและคินมูอยู่กับเทอามาเป็นเวลา สามพัน ปีแล้วอาจกล่าวได้ว่าใช้เวลาส่วนใหญ่กับคินมูเป็นเวลา สามพัน ปีแล้วที่เธอไม่รู้ว่าเธอต้องพึ่งพาคินมูมากแค่ไหน หวงเอ๋อภารกิจของคุณจะต้องทำให้สำเร็จด้วยตัวเองอย่าพึ่งพี่ชายของคุณเสมอไปพี่ชายของฉันมีงานของเขาเองที่ต้องทำ เสียงที่คุ้นเคยลอยอยู่กลางอากาศเสียงของบุคคลนี้หวนเจ้อได้ยินเสียงของคินมูเป็นเวลา สามพัน ปี ท้ายที่สุดเธอก็เป็นแค่เด็กน้อยหลังจากที่เธอเสียศีรษะไปเล็กน้อยเธอก็มองลงไปและมองลงไปแต่สักพักเธอก็สงบลงในที่สุด ห่างออกไปเพียงหนึ่งฟุตคินมูก็สังเกตเห็นการปรากฏตัวของหัวเง่อที่จริงแล้วเขาไม่ได้จากไปเขาแค่ทำการซ่อนตัวและปกปิดตัวเองในสภาพของเขาการยืนอยู่ตรงหน้าคุณไม่ต่างจากการยืนอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์เพราะเขาต้องการให้คุณมองไม่เห็น นกอินทรีหนุ่มจะต้องเดินออกจากรังเพื่อโบยปีกคุณเป็นเจ้าหญิงแห่งตระกูลหวงคุณถูกกำหนดให้อยู่ในจุดสูงสุดของทวีปที่รกร้างว่างเปล่าพี่ชายไม่สามารถปกป้องคุณตลอดไปฉันหวังว่าคุณจะเติบโต ไม่นานหลังจากนั้นหวนเจ้อเธอก็บีบรอยยิ้มอย่างไม่เต็มใจมิตรภาพที่ยาวนานกว่า สามพัน ปีและการหายตัวไปอย่างกระทันหันของพี่ชายที่เหมือนพ่อได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับฟีนิกซ์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของเธอ จากนั้นหวนเจ้อก็กลายเป็นต้นแบบและปีกของเธอก็กระพือปีกไปไกลหลายพันไมล์แต่แผ่นดินใหญ่นั้นกว้างใหญ่เกินกว่าจะกว้างใหญ่ไพศาลห่างออกไปหลายพันไมล์เป็นระยะทางที่ไกลมากไปยังดาวพฤหัสที่ซึ่งขิ้นมูอยู่แต่ในทวีปป่าระยะทางหนึ่งหมื่นไมล์เป็นเพียงก้าวเล็กๆมีมหาอำนาจเกิดขึ้นจากความโกลาหลเขาบินไปไกลหนึ่งแสนไมล์ในทันทีบินมา แปดพัน ปีและไม่เห็นขอบน้ำท่วมในสายตาของถิ่นทุรกันดารแห่งยุคนี้ความเป็นป่านั้นไม่มีที่สิ้นสุด เพราะไม่มีใครเห็นการสิ้นสุดของน้ำท่วมและไม่มีวิธีใดในการวัดและประเมินพื้นที่และรูปร่างของน้ำท่วม คิงมูเดินตามหลังหัวเง่ออย่างใกล้ชิดและไม่เคยทิ้งเธอห่างออกไปหนึ่งร้อยฟุตเขาตั้งใจที่จะปกป้องหัวเง่ออย่างลับๆและรอวิกฤตความเป็นความตายหากคุณให้หัวเง่อรู้ว่าคิงมูอยู่เคียงข้างเขาเขาจะสูญเสียความหมายขององค์การลับคมของเธอ ฉันไม่รู้ว่านานแค่ไหนหลังจากนั้นในที่สุดหวนเจ้อก็มาถึงสนามรบของชนเผ่าความกว้างใหญ่ของสนามรบไม่สามารถอธิบายเป็นหน่วยตัวเลขและคำพูดได้อีกต่อไปมันใหญ่โตจนในสายตาของเทพเจ้าและปีศาจมันกว้างใหญ่และใหญ่โต ทันทีที่เขาเข้าสู่สนามรบก็มีเลือดแข็งตัวอยู่ทุกที่เลือดมีกลิ่นที่น่าขยะแขยงหลากหลายแม้จะเป็นสีที่ต่างกันก็ตามมีเลือดสีน้ำเงินเลือดสีม่วงเลือดสีดำและเลือดสีทองแต่ไม่มีเลือดสีแดง ท้ายที่สุดในยุคนี้เป็นยุคของเทพเจ้าและปีศาจในยุคนี้ยังไม่มีมนุษย์เกิดเลยนูวายังอยู่ไกลสำหรับคิงมูเขาเป็นอุบัติเหตุเขาไม่ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารเขาลุกขึ้นมาในโลกแฟนตาซีอยู่ยงคงกระพันในยุคกาแล็กซี่ หลังจากที่เธอเข้าสู่สนามรบหัวเง่อยังคงสยายปีกของเธอและดูเหมือนจะต้องการตามหาสหายของตระกูลฟีนิกซ์ด้วยลมหายใจของเธอ คิงมูมองดูฉากนี้แล้วกระซิบพี่สาวคุณยังเด็กเกินไปในสนามรบการอาละวาดไม่ใช่เรื่องดี ในเวลานี้เปลวไฟน้ำแข็งฟ้าร้องพายุเฮอริเคนและอื่นๆการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าได้มุ่งตรงไปที่การโจมตีของหวนเจ้อ หัวเง่ออุทานและระเบิดมานาไฟอันบริสุทธิ์และพลุ่งพล่านออกมาทันทีเพื่อปกป้องตัวเองมานาไฟของเธอเหมือนกับหมวกทรงกลมปกป้องเธอจากทุกทิศทางการโจมตีเหล่านี้โจมตีมานาฮูดโดยไม่มีระลอกคลื่นใดๆเมื่อเห็นหัวเง่อหัวใจที่แน่นแฟ้นของเธอก็คลายตัว เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่มีประสบการณ์การต่อสู้เลยสนามรบเต็มไปด้วยศัตรูคุณไม่มาบรรจบกันไม่ซ่อนร่างกายบินตรงและไม่ทำตัวเป็นเป้าหมายที่มีชีวิตคิงมูดูฉากนี้และค่อนข้างเกลียดชังท่าทางไม่แข็งเทื่อ ชายหน้าด้านอยู่ไหนออกมาหาป้ากับยายหน่อยสิหวนเจ้อตะโกนอย่างครอบงำ หลังจากฟังสิ่งนี้เส้นสีดำของคิงมูไม่ได้คาดหวังว่าหวนเจ้อที่อ่อนโยนและไร้เดียงสาก็มีด้านที่ครอบงำเช่นกันและชายร่างเล็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะที่เรียกตัวเองว่าคุณป้าเหมาะสมหรือไม่ ในไม่ช้าสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์สี่ตัวก็ปรากฏตัวขึ้นในระยะไกล ร่างของสัตว์ทั้งสี่นี้ปรากฏเหมือนเมฆดำสี่ก้อน มองเห็นเมฆดำได้ หลังจากที่สิ่งมีชีวิตทั้งสี่ปรากฏตัวขึ้นหวนเจ้อขมวดคิ้วและพูดว่า ปรากฏว่ามีมังกรที่แท้จริงสี่ตัว มังกรไฟหนึ่งตัว มังกรน้ำแข็งหนึ่งตัว มังกรฟ้าร้องหนึ่งตัว และมังกรลมหนึ่งตัว แต่ทั้งหมดนั้นมีรอยด่างไม่บริสุทธิ์เปื้อนเลือดมังกรฉันเกรงว่าคุณเป็นเพียงคนรับใช้ที่ไม่มีนัยสำคัญในตระกูลมังกร ดังคำกล่าวที่ว่าตีผู้คนโดยไม่ตีหน้าเปิดเผยผู้คนโดยไม่มีข้อบกพร่อง ทั้งสี่คนไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์ในตระกูลมังกรจริงๆ และพวกเขาก็กลายพันธุ์ด้วยในสายตาของซูหลงและมังกรเลือดบริสุทธิ์เหล่านั้น พวกเขาไม่ได้แตกต่างจากลูกหลานของพวกเขามากนัก มังกรตัวจริงทั้งสี่ตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโกรธมาก ถ้าไม่ใช่เพราะกลัวความแข็งแกร่งของหัวเง่อเขาคงจะรีบเข้าไปกัด